ถ้าพร้อมแล้ว
40
เริ่ม
ยกจากบนโต๊ะก่อนได้นะมึง
ลีลี
โอเค
ยกได้
ไป
ลี ยกแล้ว ยก ลีลี
ไม่เป็นไรใจ
แต่ห้ามมาชนตัวห้ามชนหัวนะคือแพ้เลย
โยโย่
ประมาณ3 ก้าวมาทางซ้ายหน่อย
ยกได้ ลี
ขออีกก้าวหนึ่งใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลี
ลีลีลี
ลีลี
เดินลงมาขอใช่ถ้ามาบรรจบกันแล้วก้าวข้ามไปเลยบุ๊บอย่าตรงไปโอเคโอเคหยุดนะหยุดหยุดก่อนหยุด อีกก้าวหนึ่งข้ามข้ามเล็กข้ามเล็กตอนนี้มันเอียงเข้าหา
ไอ้ลี
เลีย
เสพติดชัยชนะเสพติดชัยชนะ
อยู่กับไอ้นิวเยอะเกินครับ
กระบังไทยกระบังไทย อีกก้าวหนึ่งลีอีกก้าวหนึ่งลีอีกก้าวหนึ่งขออีกก้าวเดียวข้ามข้ามเล็กข้ามเล็ก ไม่ได้ข้ามเล็กข้ามเล็ก สองก้าวสองก้าวก้าวหนึ่งขออีกก้าวหนึ่งก้าวข้ามใหญ่เลย
เสพติดชัยชนะแล้วเสพติดชัยชนะ
ยาวไปไม่เอียงข้อหักนะ
เก่งกันซะแล้ว
มึงนี่มึงอยู่นี่มึงอยู่นี่ตรงมา นี่มึงอยู่นี่มึงอยู่นี่ตรงมา
ระวังนะเมื่อกี้เกือบโดนหน้าแล้วนะ
มึงวางมุมเชื่อกูวางมุมวางมุม
จึง
นั่นแหละค่อยๆวางใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆลากค่อยๆลากค่อยๆ
ค่อย
วางแล้วค่อยๆลากเข้าไป
ค่อย
ค่อยๆลากเข้าไป
ค่อย
ค่อยๆลากนิ่งก่อนค่อย
ปล่อยได้แล้ว ทีมน้ำเงินทำสำเร็จรับไปก่อนเลย1 คะแนน